เล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet ด้วยนะ100 บาทขั้นต่ำในการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับการทำเงินตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นรายการที่ถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาล่าสุดนะครับทางแอปอนุมัติเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะยอดเงินที่ได้รับเข้า Truemoney Wallet นะครับก็ได้รับจริงแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นยอด100 บาทมีวันที่มีวันเวลาบอกนะครับใครที่สนใจในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับถอนเงินขั้นต่ำได้เริ่มต้นที่100 บาทนะใครที่อยากเล่นเกมแล้วมีรายได้เข้า Truemoney Wallet ด้วยเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใน Google Play Store นะครับเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ดูทางด้านซ้ายมือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปมาให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้ทันทีเลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับผ่านในส่วนของ Google นะครับที่เป็นอีเมลเนาะหรือว่าในส่วนของ Facebook ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันใครไม่เข้าใจดูวิธีการสมัครด้านล่างเพิ่มเติมได้ผมแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างหมดแล้วนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับจะเป็นวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินการใช้งานเนี่ยก็ดูได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยนะครับที่ได้แนะนำไว้ด้านล่างนะครับส่วนใครที่ดาวน์โหลดแล้วดูแล้วไม่เข้าใจดูเพิ่มเติมได้ในคลิปเลยเดี๋ยวจะแนะนำทีละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดในการทำรายได้จากการเล่นเกมนะครับในส่วนของหน้าจอหลักนะครับก็จะมีเมนูรวมทั้งหมดนะครับให้เราดูที่ด้านบนซ้ายมือนะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีชื่อบัญชีที่เราใช้สมัครมีรหัสมีการออกจากระบบมีการปิดเสียงเอฟเฟกต์เพลงต่างๆการใส่รหัสเชิญนะครับเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันเนาะตัวที่2นะครับเป็นคะแนนเหรียญทองที่เป็นรูปเหรียญดอลลาร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูการแลกเปลี่ยนนะครับโดยการใช้ตัวคะแนนเหรียญทองของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า Truemoney Wallet นั่นเองในการแลก Truemoney Wallet นะครับก็จะมีขั้นต่ำเริ่มต้นให้เราแลกเนี่ยอยู่ที่100 บาทแลกได้สูงสุดถึง400 บาทเลยในการแลกเงินตรงนี้นะครับไม่ต้องแนะนำไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก็สามารถแลกได้เลยนะกรอกในส่วนของชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Truemoney Wallet ของเราได้เลยแล้วก็เบอร์ Wallet ในการรับเงินอย่าลืมกรอกให้ถูกต้องเนาะในการถอนนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยยังถอนไม่เป็นนะครับก็มีคลิปที่แนบเป็นวิธีการถอนไว้ให้ด้านล่างกดเข้าไปดูได้เนาะว่าต้องกรอกอะไรบ้างนะครับสำหรับตัว PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่100 บาทแล้วก็200 บาทนะครับสำหรับในประเทศไทยตอนนี้ไม่แนะนำในส่วนของ PayPal นะแนะนำเป็น Truemoney Wallet จะดีกว่านะครับเพราะว่าตัว PayPal เนี่ยมันปิดการใช้งานนะครับหรือว่าปิดการรับเงินนะครับในส่วนของประเทศไทยไป 2-3 ปีแล้วเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับประวัติการแลกเงินก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ที่เปิดให้ดูตอนเริ่มคลิปมานะเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ได้จริงนั่นเองนะเมนูต่อไปนะครับที่เป็นรูปคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน ซึ่งการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนอันนี้ก็อยู่ที่เราว่าจะทำหรือว่าไม่ทำจะได้รับคะแนนเพิ่ม 180,000 คะแนนต่อ 1 คนเนาะกดคลิกเพื่อส่งคำเชิญนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อความการเข้าร่วมแอปนะซึ่งทางแอปเนี่ยเขาก็จะเขียนให้เราประมาณนี้เราสามารถไปปรับปรุงแก้ไขข้อความตรงนี้ได้กดคัดลอกเนื้อหานะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok โปรโมตต่อได้เลยทุกช่องทางนะ 180,000 เหรียญทองเนี่ยเราจะได้รับอย่างไรนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้เราตรงนี้แล้วก็เข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะกล่องของขวัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์โบนัสนะครับก็จะมีการเช็คอินรายวันนะครับเราก็สามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมในแต่ละวันไปเนาะสามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเมนูต่อไปนะครับตรงนี้มันเขียนคำว่า Add Joy แล้วก็แท็บโบนัสเนาะตรงนี้นะครับ2เมนูตัวแรกนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับตัวที่2ก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมเหมือนกันซึ่งจะมีเกมมากกว่าอันแรกนะครับส่วนใครที่พื้นที่ความจำในมือถือน้อยไม่อยากดาวน์โหลดเกมในการทำภารกิจนะครับตรงนี้ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับตามลำดับเลยนะครับลำดับ1รับ500ลำดับ2รับ 1,000 ลำดับ3รับ 2,000 เนาะอันนี้จะเป็นการเล่นเกมเพื่อที่จะทำคะแนนเหรียญทองนะครับการเล่นเกมก็ไม่ยากนะครับกดเลือกตัวผลไม้นะครับ3รูปให้เหมือนกันเนาะนะครับกดเลือกได้เลยนะครับความยากนะครับมันก็จะอยู่ตามระดับเลเวลนะยิ่งถ้าเราระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวผลไม้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ให้เรากดเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะการเล่นเกมมีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับแล้วก็ทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่ยังมีแอปอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ